สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมรดาพิพิธนาภัคนันท์ค่ะ ตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการสำนักงานใหญ่ของบริษัท SP บ้านคาแคร์จำกัด 3M Exclusive Shop ค่ะ บริษัท SP บ้านคาแคร์เป็นหนึ่งใน 3M Exclusive Shop ที่ได้รับรองมาตรฐานจาก 3M ประเทศไทย เราเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ 3M ทั้งหมด เพื่อให้บริการแก่ลูกค้าชาวโคราชทุกท่าน ร้านอยู่ตรงข้ามเดอะมอลล์ เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นค่ะ บริษัท SP บ้านคาแคร์ก่อตั้งโดยคุณปีดาขจรโกวิท ปัจจุบันดำเนินการธุรกิจมากกว่า 30 ปี โดยเริ่มต้นจากร้านล้างรถเล็กๆค่ะ จนพัฒนาเป็นร้านคาแคร์ที่มีอุปกรณ์ตกแต่งครบวงจรที่สุดในจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ทางร้านให้บริการหลักๆ 3 ส่วนคือ ฟิล์มกรองแสง 3M และฟิล์ม PPF รวมถึงสติกเกอร์เปลี่ยนสีรถยนต์ของ 3M ค่ะ ที่มีคุณภาพสูง ตอบโจทย์การใช้งานของรถยนต์ได้เป็นอย่างดีค่ะ และ 2 บริการในส่วนของคาร์แคร์เคลือบเซรามิก สุดท้าย คืออุปกรณ์ตกแต่งประดับยนต์ ซึ่งทางร้านได้เลือกผลิตภัณฑ์ระดับพรีเมียม ภายใต้แบรนด์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Aero Card ฝาสไลด์ไฟฟ้า กล้องรถยนต์ iRoad ให้ลูกค้าของเราได้รับบริการที่มีคุณภาพที่สุดค่ะ และช่างของเราได้รับการอบรมจาก 3M Thailand ฟิล์มที่ลูกค้าเข้ามาสอบถามและติดตั้งมากที่สุดคือ 3M Crystalline ค่ะ รถที่นิยมติดรุ่นนี้ส่วนใหญ่เป็น Luxury Car Super Car ถ้าพูดถึงฟิล์มคริสตัลไลน์คนส่วนใหญ่ก็จะรู้จักคำว่า 3M Crystalline Exclusive Shop เพราะการเลือกติดตั้งฟิล์มคริสตัลไลน์นั้น ต้องมั่นใจในคุณภาพช่างติดตั้ง ต้องมีความเชี่ยวชาญ และเป็นร้านที่ได้รับรองมาตรฐานจาก 3M ประเทศไทยเท่านั้น เรามีโปรโมชั่นดีๆ รอทุกท่านอยู่ ท่านใดที่สนใจ สามารถเข้ามาปรึกษาขอคำแนะนำตามลิงก์ที่แนบด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีให้บริการทุกท่านค่ะ